ปลา เก่ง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  สุดยอดสุดยอดใส่ถัง สวัสดีนะฮะทุกท่านปลาหลานหน่อยผมหาปลา เบิ่งเพิ่นตกปลาเก่งขนาดพี่น้อง เอ้ยยา นี่ดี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 นี่นี่ อ่ะโป๊ดบานี่ เอ็ด เอาวางไว้กับพื้นแนบไว้เดี๋ยวมันดีด โอ้โห อ่ะ จับดีๆระวังมันปักเด้อหนีบอ่ะระวัง อย่าจับด้านเงี้ยง ค่อยๆเอาไหมอย่าจับหางกดหัวนี่ จับหัว เอาไหมระวังมันปัก นั่นแหละโอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดยอดอ่ะต่อเฮ็ดอยู่ไสเมื่อกี้นี่อยู่นี่บ่ โอ้โหนี่ฮะหลานน้อยผม ตรงนี้เพิ่นว่าเพิ่นตกตรงนี้ สวัสดี ทุกท่านนะฮะ ผมก็มาดู หลานน้อยเพิ่นเรียกว่าได้ปลาได้ปลานะเลยเอามา ให้ดูนะครับว่าเพิ่นได้ยังไงเดี๋ยวไอ้ตันกินข้าวเดี๋ยวไอ้ตันมาช่วยตกเด้อ นี่ครับ การละเล่นที่สนุกและก็ได้อาหาร เกี่ยวไปเกี่ยวขี้กระเดือน <laughs> เดือนดิน เดือนดินนะนี่ไงก็ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเรียกอีกนะถ้าได้นะ ครับ ปลาตรงบ่อ อุ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าเหยียบหิน เดี๋ยวให้เจ้าอ้วนกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไป ตกปลาช่วยน้อง หาอาหาร นะครับหาอาหารไว้ อ้วน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวเสร็จแล้วไปตกปลาช่วยน้องนะ โอเค เดี๋ยวเรานั่งรอดูสักพักก่อนนะฮะว่า ได้ อะไรอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวรอกัปตัน โน่นย่ามาจากไหนโน่น นี่ ย่า เดี๋ยวเรารอดูอีกสักพักหนึ่งนะฮะว่าจะได้ปลาเดี๋ยวไปดูตอนกัปตัน กินข้าวเสร็จก่อนเลยเดี๋ยวไปตกปลาเนาะ นะฮะ เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกท่านมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้อีกแล้วได้อีกแล้วปุ้ย เจ้าเบื้องหลานหน่อยเจ้านี่ สุดยอดสุดยอด ตัวที่สองที่สามเดี๋ยวรถมาลูกรอปึ๊ดไหมลบรถก่อนลบแอบก่อนแอบก่อนหยุดก่อน เออ อ่ะ ปับโอ้โหเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เอาอีก เบิ้งดิเธอมาเบิ้งฝีมือหลานน้อยเธอเนี่ย ได้ปลาได้นู่นอ้วนกินเสร็จไปเข้าห้องน้ำ ให้หาปลา
ใส่น้ำเยอะแท้
เทใส่ต้นไม้เออนี่ก็ได้ มีนะ ดูปลาดูปลาออกเด้อ น่านปลานิลสองตัวพอดีปิ้งพอดีทอดเลย ให้เขาทำเยอะๆจะได้ แบ่งเขาเอากลับไปกินที่บ้านด้วยให้เขาหาเยอะๆเดี๋ยวให้อ้วนมาช่วยหา เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จ แล้วเข้าห้องน้ำและนู่นมากับพี่กับน้องเพิ่นมันแหละเฝ้ากันดีขนาด
เอาไว้ตรงนี้นะมันจะได้ไม่ตกลง
เออ ถ้าได้ก็เรียกเด้อ คนนี้น้อยนี่นะ มาทำอะไรคนนี้น้อยนี่ มันเป็นกำลังใจให้พี่ป่ะ งับ งับ งับงับงับ งับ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  งับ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  งับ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  งับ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  เฮ้ยตกน้ำนะสไลด์ตกน้ำนะ อย่านั่งไกลละขึ้นมาขึ้นมาเออ หมูโตเฮ้ยโอ้ยสดๆเลยเธอ นี่ โอ้โหเก่ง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  โอ้ตรงนี้ปลาอยู่นะ เอาเลย
นี่หรือเปล่า
เอาวางอ่ะ เออ เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะ
ๆอ่ะว่าใส่เลือดออกเอาไหม เอาไหม
เอออ่ะ ไปไหนคุณป้าโชว์ดิ อ้าวป้าโดนเบ็ดแล้ว <laughs> ระวังโดนกันอ่ะ ไหน
อุ้ยอุ้ย
นี่แหละกำลังดีเลยนี่พอดีทอดเลย ปลาพวกเนี้ยตัวเล็กอย่าต้มได้กินน้อยทอดแล้วได้กินทั้งตัวกรอบเลย โอ้ย เดี๋ยวให้เจ้าอ้วนมาช่วย สงสัยจะไม่ทันแล้วแหละดูน้องจะได้เยอะแล้วนี่ ได้เยอะกว่าแล้วนี่ตอนนี้
ตอนนี้ปลามันจะไม่
เนาะ
ดอด
มันตรงนี้มันล่มด้วยเนาะ
ใช่แล้วล่มด้วย
เฮ้ย อ่ะเจ้ายืนดูหลานเด้อรอดูหลานเด้อ
<laughs>
หลานตกน้ำ
อืม
โน่นอีกคนหนึ่งก็โน่นไปเล่นเปอยู่ตรงโน้น
โอ้แป๊บเดียวสูงแล้ว
นอนนั่งเล่นเป ปลูกผิดที่ว่ะจะย้ายก็ไม่ไหว
ฮะ แม่ตรงนี้แหละมองนี่แหละ ต้นหมอนไข่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะ
เหรอ นี่ก็ไม้ใหญ่นะไม้พยุงนี่
เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้กินหมากเพราะว่ามันแตกกิ่งก้าน
ตัวโน้นอาจจะขุดย้ายเนาะ
<laughs> ต้นนี้ไม่มีกิ่งก้านเลยคือโคโลโคโดเลย
แต่ก่อนอ่ะดินมันถึงนู่นไงมันเป็นนาทีนี้มันเป็นนามันมีพื้นที่แต่ทีนี้มันเป็นน้ำแล้วน้ำมันก็เซาะเซาะเซาะมาเรื่อยเซาะมาเรื่อยทีนี้
อืม
มันก็เลยบาง
อันนี้ก็ต้นหมอนไข่เหมือนกันนะ
หม่อนไข่หรือ
ไอ้ที่เป็นลูกเหมือนทุเรียนอ่ะ
ละมุดอินเดียละมุดมนุษย์ละมุดมนุษย์
ฮะ
ละมุด
ละมุด
เออละมุดอินเดียไม่ใช่มนุษย์
เออที่มันกลิ่นคล้ายๆกับทุเรียนอ่ะ
นั่นแหละ
สีๆเนื้อเหลือง
ไม่ใช่ทุเรียนหรอก เจ้า หลอนทุเรียนเกินไป
ๆ <laughs> มันเหมือนนะ
<laughs>
มันเหมือนกลิ่นมันเหมือนมันให้นะ
ดู หลานลุ้นหลานได้อีกสักตัวหนึ่ง
<laughs> เราเป็นมือฉมัง
ใช่ไหม
ตอนเช้ากับตอนแลง
ลุ้นคุณป้าลุ้นเดี๋ยวรอลุ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะท่าน ก็จะได้เยอะไหมนะครับ โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเก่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 ง โอ้โห กี่ตัวแล้วนี่ เฮ้ย
ได้ไหม เป็นนะเป็น
เป็นเราต้องให้เขาเรียนรู้เองสิ
เออ เห็นไหมเป็น
เรา จะช่วยทุกอย่างไปได้ไง
อ่า
นั่นแหละ เอาลุยเอาป้าก็เอามังแหละป้า เอาอะไรนี่ ปลาช่อนนะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นปลาธรรมชาติปลาเข็งปลาช่อน ดูคนนี้ก็นั่งรอลุ้น ระวังกิ้งตกน้ำนะลูกปี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผมไปนั่งแป๊บเดียวเรียกว่าได้แล้วได้แล้วท่านอุ้ยเก่งขนาด นี่เออแบ่งกันไปนะยาย ไปเฮ็ดกินรถนะ
บ่มีอาหารหัน
เออ
ที่ตั้นหันเออ
เอาไปรถนะไปนิ่นมันมานะเดี๋ยวให้กระเจ้าหาตื้มใหม่นะเออ
กูเอาเร็ว
เออเออให้กระเจ้าเด็กน้อยหาใหม่นะ
เขาเป็นอะไร
ครับ
มีอาหารนี่มันกวน
<laughs>
ว่ามีแต่ที่เอาไว้
เออ ไป นี่เธอกับดักปลาเจ้าหอนใส่แล้ว
เขาเอาไปแล้ว
ใส่นี่บ่ได้ได้นะขึ้นออกก็แล้วนี่ก็ยะนะตูนทางโน้นเด็กน้อยเอ้าตกปลาไปแล้วเลย เสือกยังเสือกขวดพอนี่อันนี้เอาออกแล้วบ่ได้ใส่ละอ่ะก็กีปลานะครับไปแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆหาเพิ่มนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละบ๊ายบายก่อนเฮ็ดหยังหัน
เอ้ยเอาออกไม่ได้ เอาออกไม่ได้
เบ็ดเกี่ยวบ่มันเกี่ยวได้เบ็ดได้ไผพาเกี่ยวแนวนี้
ไม่รู้
มันเกี่ยวได้มันเอาดูมันจะมีตัวตะขอมันอยู่เบ็ดอะตัวถอดมาพามถอนขึ้นนะโอ้ยก็ได้แล้วนะ
โน้มเอานะเพราะว่าเด็กน้อยเอาไปแล้วไอ้ที่คอยยามไว้นะ
เบ็ดมันใหญ่
ดึงออกเลย เออ
ง่ายเลยเบ็ดจะมีตะขออยู่โอ้ยเดี๋ยวบ่ถึง
<laughs> ดึงกิ่งไม้ลงโน้มกิ่งไม้ลง เออหันละ
เชือกยังปะนี่วะเอามีดมาปาดออกนี่เถอะ
จะออกแล้วหันมันติดตรงตะขอนะมันหันเด
ใช่ไง เบ็ดมันสำคัญนะมันมีตะขอ
ถ้าโดนมือโดนอะไรไปก็ผ่าอย่างเดียวแหว่ามันไม่ออกง่าย
เอานี่
โอเค
มันมีตะขอนะเอาไปปิดคลิปเท่านี้แหละนะฮะคลิปหาปลาก็ได้แล้วแต่ว่าแบ่งให้ป้าไปนะฮะเดี๋ยวให้เด็กๆหาเพิ่มเนาะคลิปนี้บายบายก่อนเถอะ
สวัสดีค่ะ
บายบายครับ